ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ กับการรีวิวรถ VIP สองพันยี่สิบห้า แบบเจาะลึกเราได้ทดสอบรถคันนี้ตลอดเส้นทางจากกรุงเทพมหานคร ไปเชียงใหม่นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดาแต่มันคือการสัมผัสความหรูหราระดับพรีเมียมจากต้นทางถึงปลายทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถสำหรับเดินทางไกล หรืออยากรู้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรใหม่ในโลกยานยนต์ต้องติดตามรีวิวนี้ให้จบ เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร ตอนเช้าตรู่เราได้รับรถ VIP สองพันยี่สิบห้า มาทดลองขับแค่เห็นภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความพิเศษ ตัวถังดีไซน์ล้ำสมัยเส้นสายเรียบหรูลงตัวไฟหน้า แอล อี ดี เมทริกอัจฉริยะพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แต่ไม่ฉูดฉาด ทุกอย่างดูสมดุลและแสดงออกถึงความพรีเมียมอย่างแท้จริง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายสองโทนพร้อมขอบโครเมียมดูสง่างามแม้จอดอยู่เฉยๆรถก็ยังดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่ รายละเอียดโครเมียมตามขอบหน้าต่างและไฟท้ายแบบเลดเต็มแนวกว้างพร้อมแอนิเมชันตอนเปิดปิด ทำให้ท้ายรถดูหรูหราไม่แพ้ด้านหน้า สีที่เราได้คือดำมุก Midnight Pearl Black ซึ่งเมื่อกระทบแสงแดดยิ่งดูมีมิติ เมื่อเปิดประตูมือจับจะเลื่อนออกมาอัตโนมัติและเมื่อก้าวเข้าไปข้างในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่หรูหราแบบห้องรับรองชั้นธุรกิจ เบาะหนังแท้นัปป้านุ่มพิเศษพื้นผิวทุกจุดภายในเป็นวัสดุเกรดสูง ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลหนังหุ้มเสาหรือแถบอลูมิเนียมตกแต่งมีไฟ ambient light ปรับได้ หกสิบสี่ สีทั่วห้องโดยสาร เบาะหน้ามาพร้อมระบบทำความร้อนเย็น และนวดไฟฟ้า สาม โหมดที่ช่วยให้การเดินทาง เก้า ชั่วโมงนั้นไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย หน้าจอแสดงผลในรถมีทั้งจอกลาง สิบห้าจุดหก นิ้วแบบสัมผัสและจอเรือนไมล์ สิบสองจุดสาม นิ้วแบบดิจิทัลที่ลื่นไหลสุดๆ ระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางมี เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์ ตอนที่เราขับผ่านลำปางมันเตือนว่าฝนจะตกบนเขาล่วงหน้า แอร์แล้วก็ตรงจริงๆ ในส่วนของเบาะหลังคือจุดที่ทำให้ VIP สองพันยี่สิบห้า สมชื่อ VIP เบาะสามารถเอนพร้อมที่วางขาไฟฟ้า หน้าจอหลังเบาะหน้าสองจอช่องแอร์แยกโซนมีปล่องเก็บความเย็นขนาดเล็กอยู่ตรงกลาง แถมยังมีระบบควบคุมแบบสัมผัสในที่วางแขน และเพดานแบบดาวไฟเบอร์ออปติกเหมือนโรลส์รอยซ์เลยทีเดียว ตลอดทางเราสังเกตว่าเสียงจากภายนอกแทบไม่มีเลย กระจกสองชั้นและระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบมาก แม้จะวิ่งที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ก็ยังได้ยินแต่เสียงเพลงจากลำโพงรอบทิศทาง สิบแปด ตัวที่เสียงใสคมชัดเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง VIP สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียงพร้อมระบบไมลอไฮบริด สี่สิบแปด วี ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบอัจฉริยะอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถหรูไซส์ใหญ่ การควบคุมบนถนนก็โดดเด่นเราลองขับทั้งในเมืองบนทางด่วนและขึ้นเขาในเส้นทางจากนครสวรรค์ถึงลำปาง ช่วงล่างแบบถุงลมปรับอัตโนมัติทำให้แม้ถนนจะขรุขระก็ยังรู้สึกนุ่มนวลเหมือนลอยอยู่บนพรม เมื่อขึ้นเขาระบบขับเคลื่อนจะปรับเองโดยอัตโนมัติ เพิ่มแรงดึงให้มั่นคงส่วนทางลงเขาก็มีระบบหน่วงไฟฟ้าและ Regenerative Braking ที่ช่วยชะลอรถและชาร์จพลังงานกลับเข้าแบตด้วย ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สอง ก็ทำงานได้อย่างดีมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องจับเลนเซ็นเซอร์รอบคันและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทำให้เราสามารถพักผ่อนมือได้ในช่วงทางตรงยาวๆอย่างปลอดภัย ความประหยัดน้ำมันก็น่าประทับใจ ด้วยระบบ Mild Hybrid เราทำได้เฉลี่ย สิบสามจุดห้า กิโลเมตร ลิตรบนถนนหลวงและประมาณ สิบจุดห้า กิโลเมตร ลิตรในสภาพการจราจรทั่วไป ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถระดับนี้ ฟีเจอร์ในรถยังมีอีกเพียบเช่นระบบผู้ช่วยเสียงที่เข้าใจภาษาไทยและอังกฤษ พูดว่า หนาวจัง มันจะเพิ่มอุณหภูมิให้ทันทีหรือพูดว่า เปิดเพลงสบายๆ ก็จะเริ่มเล่นเพลงแนวชิลให้ทันที มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C ถึง หก จุดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพชัดระดับ เอช ดี และ เอ ไอ ผู้ช่วยคนขับที่คอยเตือนให้พักรถทุก สอง ชั่วโมงพร้อมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือจุดพักน่าสนใจตามเส้นทาง ด้านความปลอดภัย VIP สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยถุงลมนิรภัย สิบ ตำแหน่งโครงสร้างตัวถังเสริมพิเศษระบบเตือนหลับในกล้องจับการขับขี่แบบอินฟราเรด ถ้าเห็นว่าคุณเริ่มง่วงเบาะจะสั่นและระบบจะแนะนำจุดพักใกล้ที่สุดโดยอัตโนมัติ เรื่องราคานั้นในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและไปจนถึงประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปพร้อมออปชั่นเต็ม ถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับรถยุโรปในระดับเดียวกันที่ราคาแพงกว่านี้ แต่ให้ฟีเจอร์น้อยกว่า หลังจากเดินทางทั้งวันขับข้ามหลายจังหวัดผ่านทุกสภาพถนน เราสรุปได้เลยว่า VIP สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ยกระดับการเดินทางจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักเดินทางหรือใครที่หลงใหลในความหรูหรารถคันนี้ตอบโจทย์ทุกด้าน จากกรุงเทพมหานครจนถึงเชียงใหม่มันทำให้ทุกกิโลเมตรกลายเป็นความสุข ความสบายและความสงบรถขับดีนั่งสบายเทคโนโลยีล้ำและปลอดภัยครบครันแม้จะขับมา เก้า ชั่วโมงแต่เรายังรู้สึกสดชื่นเมื่อถึงปลายทาง นี่คือรีวิวเต็มของ VIP สองพันยี่สิบห้า จากช่อง SR Car Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดยังไงและอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับรถปลอดภัยเดินทางมีสไตล์และอย่าลืม คาดหวังให้มากขึ้นจากรถของคุณ